เดี๋ยวเจอกันเกมนี้ ออกเป็นลูกตาแล้วกันนะ รู้สึกว่าเกมนี้ฮีโร่เราจะดีมากและมากๆที่สุด โอ้ดีไม่เจอมาหลอด ไม่งั้นใจเสียละ โอเคจบบน
แต่ตัวนี้ตัวปัญหานี่น่าจะเป็นโอเมก้านะ
ใช่
หลังจากที่ดู Toey เล่นมาแล้ว
แต่ว่าเกมนี้ขอไม่หยิบแล้วกันเนาะ อะไรอะอะไรอะข้างล่างอะไรอะ
เรียบร้อยโอ้โหอะไร
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วถ้าจะขนาดนี้นะมันฟิกไปยังเนี่ย ไอ้เฮียแล้วไม่กลับด้วย โอ้พี่ต้นมันไม่กลับวะ
เรียบร้อย
ปะมาดนะ
เฮ้ยแล้วหยานอะไรอ่ะ
บนมีคนไป
หยานโดนในเพลงอะไรหยาน
โอ้เรียบร้อย อุ้ยโอ้โหเตี๋ยวเซียนสองเกาะ โอ้ทีนี้เตี๋ยวเซียนก็ถึกตายเลยดิ ไม่ทันละนั่นแหละไม่ทัน ต้นเราไปเล่นล่างเยอะๆดีกว่าวะ โอ้อยากให้แวนได้ป้อมเร็วๆเพราะว่านั่นแหละหมันไส้เอลสุไอ้เหี้ยไปคิวแวน ต้นได้สองเกาะดูดิเกาะปลาหมึกกับเกาะตัวเองอะโอ้โหหนาเตอะเลยมั้งเกมนี้
เปลี่ยนหมดเลย
เพิ่มไม่ตายนะ
เกาะลอยลม
แล้วสี่แล้วด้วยอะไรอะแล้วหยานอะไรนะ
ไม่รู้อยากโดนอีกแล้ว
อเลเตอร์สี่สวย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  ได้แล้วคุ้มอยู่ไอแวนทำเหี้ยอะไรนะ กูว่าแล้ว ไม่ไหวปะ โอ้ยเวเลส โอ้ยชีวิต ไม่หยานพอก่อนเพื่อน โอ้แวนเอาจริงแวนไม่น่าฟิกเลยไอช็อตเมื่อกี้เนี่ย
เออ มึงกูไม่รู้ว่ามึงจะพลิกไปหาใครอ่ะ
เออ
คือมันจะไปเอาใครไม่เข้าใจ
ไอ้ยังเหมือนแบบมันจะไหลอะไรเหมือนยังไงไม่รู้นะเราก็อุตส่าห์ได้มังกรแล้ว
ไม่ใช่อะไรแล้วแวนมันสองคิวไงจะไม่ไหวเอา
จริง แต่เกมนี้พี่ต้นน่าจะถึกจัดๆเลยวะได้โล่จากหมึกด้วย skill 2โอ้ยระยะแม่งเอาจริงละระยะแม่งดื้อจริงละช็อตนี้ แล้วเล่นเยอะไปไงประเด็น
ไหนสี่ยัง
หยาด ulti ไปแล้ว ต้มดูบนก็ได้ไปเล่นล่างแป๊บนึง เล่นเพื่อน เล่นเข้ามาดีวันเดอร์มาเออสวยสวยสวย ต้นไหวปะ ไอ้เฮียระยะหนีไปเลยนะเฮ้ยแต่ได้ล่างนะเนี่ยเผื่อได้ล่างนะ
ไม่เป็นไรอย่าง อีคีล่า
เผื่อได้ล่างนะเผื่อได้ล่างนะ
โอ้โห
คุ้มคุ้มพี่ต้นคุ้มคุ้มได้ล่าง
เสียดีแล้ว
ได้ล่างได้ล่างได้ล่างได้กลาง มันน่าจะเอาดาร์กแรก โอเคขอกลับบ้านแป๊บนึง อุ้ยแต่เกือบได้กลางนะเสียดายมาก เกมนี้พี่ต้นสองเกาะโอ้ได้ซับโลมอีกถึกตายแล้วในเกมนี้ ข้างล่างแวนยังไงลึกหรือเปล่า กูว่าแล้วโอเมก้าปิดหลัง โอ้โหมาเล่นสูตรเดียวกับเตอร์เลยครับจังหวะนี้ <laughs>
เอาละ แสบนะ
มีหลังมานะ
นะแสบนะโอเมก้าแสบนะ
จริงเอ้าเฮียมีตัวดัก
โอ้แล้วมันผลัก
ไม่ได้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 
แล้วมันเอาจริง มันเอาจริงไฟวันเดอร์จัดการดิ
โอ้ เอาดิเอาดิ
หายมันมา
สวย
โอ้ยสวยอ่ะ
สวยอยู่สวยอยู่ เอาจริงแวนไม่น่าโดนเมื่อกี้เราก็มารับดีแล้วแหละ
อืม แวนโดนเปิดก่อนถ้าแวนได้ยิงก็น่าจะได้
เออใช่ อันตรายนะแวนกลางแม่น้ำเมื่อกี้นะ
แล้วโดนโอเมก้าแม่งไถเหี้ยน่ารำคาญชิบหายเลย รวยอะไรเนี่ย
จริง แต่เกมนี้พี่ต้นก็ป่วนอยู่วะ อย่างน้อยโอเมก้าก็เข้าถึงยากอะ
เดี๋ยวรอไอ้เนิร์ดก่อน
ถ้าได้เดือดมานี่สบายเลย เวเลสเข้ากลางมาละ แต่วันเดอร์รับดีอยู่ เล่นปะ เข้ามาข้างในละ เกมนี้ไม่มี true damage อะหมึกคือถึกจัดอะตอนเนี้ย
ทูนาเมจจะมาจากไอ้
มาจากเวเลสแต่เวเลสไม่น่าจะไอ้นี่เท่าไหร่
เอลสูน่ะ
เอลสูต้อง late game แล้วเขาจะยิงหมึกตาย แต่ว่าดีว่าเพื่อนดับไอ้นี่มาดีมากเลยอะอะไรว่าวันเดอร์อะ
เอาวันเดอร์กับหยาดมาเกมเนี้ยเล่นมันจะเล่นได้นะ
อ่า แต่กลางจะได้แล้วว่าตอนเนี้ยอยากได้มาก อันติจะมาแล้วนะเฮ้ยแล้วแทงกันเลยนะเฮ้ย แล้วเพื่อนเราโดนครับจังหวะนี้ยังไง โอ้โหตันสองสยองกึ๋ม ไหวกันหรือเปล่าถอยก่อนนะโอ้ย ไม่ได้แล้วเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้ผลักไกลเกิน แม่ไม่ได้ฟรีเลยอะอย่าไปโดนก่อนเนี่ย
แต่แรงสูงๆนี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้
จริง หลัง15 นาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้ โอ้ยเรียบร้อย
เออเอาล้อโดน
แต่ว่าฮีโร่ถ้าไฟ5เราเก่งกว่าเยอะเลย ถ้าอยู่กัน5 คนอ่ะ
ถ้าไม่มีใครโดนเปิดก่อนนะ
ตอนนี้แวนลึกมากนะระวังโอเมก้าด้านหลังนะ โอ้แล้วแวนเขาไปสุดด้วย นี่มันบุรุษสุดทางนี่ว่า นั่นเรียบร้อยเอาแล้วโอเมก้า
โดน
แต่แวนเหมือนจะเอาป้อมอย่างเดียวนะ โอ้โห โอ้โหแล้วหมึกไม่ได้กดอันติแล้วหยานเล่น ต้นอันติอยู่ ปึ๊บยังไงแล้วแช่ไปตัวหนึ่งหรือเปล่าในพุ่ม ได้อีกหนึ่งนะเอาแล้วหยานลำเอาแล้วยังไงจะไปทางไหนซ้ายขวาซ้ายขวา จังหวะนี้ครับหยานเดินตามกับเตี่ยวเซียนนะครับจังหวะนี้เขาจะตามทันไหม ต้นมันลงไปล่างครับต้นมันลงไปล่างแล้ว
เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ
จังหวะนี้แล้วหยานเล่นครับ
หาตัวยากจัง
หยานเล่นปุ๊บ แล้วพี่ต้นเฮ้ยเข้ากลางก่อนไหมพี่ต้น ตอนนี้คลิปกำลังมาโอ้โหตามไม่ทันนะและโอเมก้าสตันป้อมครับจังหวะนี้เหมือนจะตายหรือเปล่าเรียบร้อยนะครับ
คิดกันเขาก็
เพื่อนไม่ตามนะโหภาคมันเลยเมื่อกี้นี้ โอ้เมื่อกี้โดนจับก่อนเปิด
โอ้ย แล้วไม่ได้ดูไอ้นี่เลยอ่ะไม่รู้กีฬาหายไปไหนแต่ขอไปเติมมานาก่อน
ได้ แวนอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย โอ้ ทำไมมันไม่เดินกับเหมือนพี่ต้นวะมันชอบแบบยังไงไม่รู้อ่ะ
ไปชอบแยกแยกไปดันเนี่ย
เออ
มันได้ป้อมก็เออดีแลกได้อยู่
เคลียร์ก่อนอุ้ยเอาเยอะเอาได้เอาได้ตีเลยเฮ้ยชิบหายคีร่ามา บัตซัมเหล่งเลยบัตซัมเหล่งเลยทำไรจ้าน้อง อย่าเพิ่งเล่นนะเคลียร์บนก่อนใช่ไหม
ได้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 ไม่มีใครไปเคลียร์เป็นเพื่อนเลยหรอ
ไม่มีตอนนี้ แต่ไม่เคลียร์ละไอ้มันมี dark อยู่ อุ้ยพร้อมเล่นนะพร้อมเล่นนะ ต้นมีอันติปะ สวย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  อุ้ยแต่ถอยก่อนถอยก่อน วันเดอร์โดนเยอะเกินเมื่อกี้นี้ เอาไงดีวะ อันติ20 วินะ ต้นอันติมาละ ไอ้แวนเอาแดงไปเลยแวน โอ้ยสวยสวยสวยเอ้ย อย่าโดนจับ ไปเข้ากลางก่อน โอ้มาถอยเลยถอยเลย เวเลสมาเวเลสมาจังหวะนี้เวเลสมาครับ เรียบร้อยโอ้โห ไม่แวนยืนอย่างนั้นละลูก โดนหนีแล้วก็ได้
โอ้ย
วันเดอร์ยังไง ออกไป
เอายังไงยังไงวันเดอร์เอ้ย โอ้โหอีเวเลสวันเดอร์กูเลือดไม่พร้อมแค่นั้นแหละมึงอ่ะ เยอะยังไงหมึกยังไง
มาดิ มาดิ
หมึกยังไง
ก็มาดิ
โอ้
เฮ้ยเอาดิหยานหยานเอาดิเออเอาดิ
อย่าเนาอย่าเนาเออเออ
เออ
พวกเกมนี้มันอะไรที่อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งโอ้ผิดประมาณที่แม่งช่วยไอ้นี่ไม่ได้อะอะไรวะ วันเดอร์อะไอ้เหี้ยยืนมอง <laughs> ยืนมองทับ
เราไม่มี skill อะไรไง
เออ
วันเดอร์เขาก็ มาไปสุดฤทธิ์แล้ว
ไม่ออกตาแล้วไม่ออกราวนี่หว่า แต่เกมนี้แวนไอ้นี่เยอะเกินเดี่ยวเยอะเกินดูมันกล้าเดินมากเลยนะแวนอะ
งานทักแมป
ดักก่อนดักก่อน เฮ้ยอย่าไปตรงนี้เลยว่ะ อุ้ยได้อยู่ สวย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  อุ้ยหลัง ต้นเกือบแช่ได้ ไอ้เหี้ยวันเดอร์เข้าไปแล้ววันเดอร์ไอ้เหี้ยอยู่เฮ้ย ออกกันมาก่อน <laughs> กู
สามตัวไปแล้ว
มีเกาะนะมีเกาะนะ ไอแวนไม่ตีป้อมอ่ะ
โดนไอ้เหี้ยโดนป้อมยิงด้วย
แวนไม่ตีป้อม โอแวนตีป้อมที่ลูก
ไม่ตีป้อมมาแหวน
โอ้โห
โอ้ เขาให้แหวน เดี๋ยวสันหลังอยู่ไม่ใช่เกม
จริง เฮ้ยเกมนี้เราเล่นกันดีอยู่นะฮีโร่ดาฟก็มาดีจัดเลยอะ เฮียโอเมก้าก็โอเมก้าเหอะเอาดิ
แล้วหมึกเกมนี้ไม่ตายเลยวะเนี่ย
ตายไปตัวหนึ่ง อะไรอ่ะเอ้า อะไรวะได้ไงวะ
เอาอีกแล้ว
ไม่ใช่
ตัวนี้
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ร้อยมีกี่ป่ะเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะ
5116เกิน